สวัสดีครับ วันนี้ตามติดชีวิตคนทำยาง ผมอยู่จังหวัดเลย อำเภอนาด้วง พอดีมาเจอ พี่ๆสมาชิกคนใต้บ้านเราก็เลยพูดคุยกัน มีหลายคนมาทำยางกันมากกันเป็นหลายๆครอบครัว <coughs> อนุพี่บ่าวมาจากจังหวัดไหนนะครับ กระบี่ อันนี้พี่ดอนช่างดอน
ครับผม
ช่างดอนมาจากจังหวัดไหนครับ
บางคันนคร
บางคันบางคันนคร เชิญเลยครับ
กิมครับ
กิมมาจาก
อืม
ถึงใหญ่ถึงใหญ่
ถึงไง จะเป็นสมาชิกบ้านเรามาอยู่กันเยอะอันนี้เฉพาะบางส่วนเห็นว่าอยู่ <laughs> ประมาณ30-40 คนนะ10 คนเนาะ เดี๋ยวผมแนะนำช่างดอนพอดีช่างดอนอาชีพแกคือทำมีดขายช่างดอนโชว์มีดนิดนึงครับ
อ่านี่ครับ
มีดจะเป็นมีดตีมือทำเองจากบ้านเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ เป็นงานที่มือ
โดยเป็นงานที่มือพี่ชายตายี่ห้อเลยครับ
ใช่ตรงนึงครับ
ตองนึงนะ
ครับ
ช่างดอนของมีตีมือตองนึงนะครับ
ครับ
ปกติอันค่ายปีกี่วันหนึ่งเท่าไหร่ครับ
รับคมพร้อมตัด305ครับ
อ๋อพร้อมตัดเลยนะ 305แต่ถ้าเกิดว่าร้านไหน
ครับผม
ต้องการรับไปส่งให้เราไปส่งให้เขาเป็นโล
เป็นโล มันจะมีราคาส่งอยู่ตรงนี้
มีราคาส่งอยู่นะโอเคได้เดี๋ยว
มีทั้งสองแบบนะครับมีแมคโครด้วยมีธรรมดาด้วยมีมันจะมีอยู่สองแบบ
แมค พี่อธิบายมีดแมคโครกับมีดธรรมดาแตกต่างกันเพื่ออธิบาย
อ่า มีแมคโครเนี้ยรูปทรงมันจะอยู่แบบเนี้ย
อ๋ออันนี้ก็เรียกมีดแมคโครครับผม
สะดวกในการไม่ต้องแต่งเลยมันจะไม่มีพุงมีเลย ส่วนอันนี้มีดังเดิมบ้านเรา
โอเค ดังเดิมมาเรา
อ่า
โอเค
ครับผม ถูกแล้วนี่คือเป็นงานตีมืองานฝีมืองานตีมือโดยเฉพาะนะครับ
ครับผม
ครับมันไม่ใช่งานโรงงาน
ได้ครับ ครับช่างดอนฝากเบอร์โทรไว้เพื่อมีคนสนใจ่เบอร์โทรเลย
อันนี้ อาถ้าใครสนใจก็092
092
793
793
5702ครับ
5702นะ
5742ครับ
5742
ครับผม
เบอร์ช่างดอนนะครับ
ครับผม
ถ้ามีสนใจก็โทร
ข่าวเฟซบุ๊กก็ได้ครับฝากเฟซบุ๊กก็ร่วมชังมีกรีดยางมีตีมือปากใต้
โอเค
ได้เลยครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
ช่วยเหลือกันไม่เบอร์
ครับผมครับผม
ครับผมโอเคครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม